สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณครูแพรทุกคนคิดถึงคุณครูกันบ้างไหมคะ คุณครูก็คิดถึงเด็กๆมากๆเลยนะคะหลังจากที่เราไม่ได้เจอกันนานมากๆเลยวันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะของการเปิดเทอมในรูปแบบออนไลน์นั่นเองค่ะเด็กๆเพราะว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดยังไม่ดีขึ้นนะคะเราจึงจะต้องมาเจอกันไม่ไม่ได้มาเจอกันที่โรงเรียนแต่ก็จะมาเจอกันผ่านหน้าจอโทรศัพท์ผ่าน YouTube กันนะคะเด็กๆแล้ววันนี้นะคะครูแพรก็มีกิจกรรมสนุกๆกับบทเรียนที่น่าสนใจมาฝากเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกคนเหมือนเดิมเลยค่ะแต่จะเป็นกิจกรรมในหน่วยไหนนะนะคะเด็กๆเด็กๆต้องติดตามรอชมนะคะเด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้กันหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะเราไปเรียนรู้กันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะเด็กๆเด็กๆลองดูรอบข้างของคุณครูแพรสิคะโอ้โห เขียวขจี อยู่บริเวณท้องทุ่งนาแบบนี้แน่นอนค่ะเด็กๆวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในหน่วยที่มีชื่อว่า ข้าวนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะครูแพรก็มีนิทานสนุกๆจะเป็นนิทานนะคะชื่อเรื่องว่าอะไรเด็กๆไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
กาลครั้งหนึ่ง สมัยที่คนยังไม่รู้จักต้นข้าว กินแต่น้ำ กินแต่ผลไม้ เพื่อประทังชีวิต และนิยมล่าสัตว์กันอยู่เป็นประจำ อยู่มาวันหนึ่ง มีต้นหญ้าเล็กๆ มีใบแหลมและยาวมาก ค่อยๆงอกขึ้น และเติบโตมากกว่าต้นหญ้าชนิดอื่นๆ คุณเมฆอยากรู้ว่าต้นหญ้าพวกนี้เมื่อโตขึ้นจะเป็นยังไง จึงกลายเป็นเม็ดฝนให้ความชุ่มฉ่ำคุณต้นหญ้าทุกๆวันทุกๆวัน ลมก็อยากจะรู้ด้วย จึงพาลมอ่อนๆมาทักทายเหล่าต้นหญ้าเป็นประจำทุกวัน ต้นหญ้าเหล่านั้นพัดปลิวไสวไปตามแรงของลม แสงแดดอ่อนๆจากพระอาทิตย์ก็ช่วยพาความสดใส มาให้เหล่าต้นหญ้าทุกๆวันทุกๆวัน ไม่นานเหล่าต้นหญ้าก็มีดอกสีขาวออกเต็มต้น แล้วค่อยๆกลายเป็นเมล็ดสีขาวเล็กๆส่งกลิ่นหอมไปทั่ว ใครอยากกินข้าวก็หยิบกระบุงตะกร้ามาเก็บข้าวได้เต็มที่ตามความต้องการ เมื่อเมล็ดข้าวค่อยๆหมดลง ก็จะมีเมล็ดข้าวต้นใหม่เกิดขึ้นมาทันที ทำให้มีข้าวกินตลอดเวลา และมีต้นข้าวเกิดขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่อง ทุกคนจึงมีข้าวกินอย่างไม่เดือดร้อน ต่อมามีคนคนหนึ่ง นิสัยขี้เกียจและโลภ ไม่อยากออกไปกินข้าวทุกวัน จึงเก็บเกี่ยวข้าวเกือบหมดมาที่บ้านของตัวเองจนไม่เหลือให้ใคร ต้นข้าวทั้งหมดผิดหวังและเสียใจมากจึงบินหนีขึ้นไปบนท้องฟ้าและไม่กลับมาอีกเลย ส่วนข้าวที่เก็บมานั้นก็มีเปลือกหุ้ม เป็นเปลือกแข็งๆสีน้ำตาล จะกินก็ต้องนำมากระเทาะออกแล้วนำไปหุง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา คนจึงต้องทำนา นำข้าวไปปลูก โดยใช้ข้าวเปลือกไปหว่านในดิน ดูแลต้นข้าวจนต้นข้าวออกรวง เกี่ยวข้าว โดยดูต้นข้าวที่มีรวงข้าวเต็มรวง แล้วจึงค่อยๆเก็บเกี่ยว ตำและสีข้าวเพื่อเอาเปลือกออก ถึงจะได้เมล็ดข้าวสีขาว ถ้าทำนาไม่เป็น ก็ต้องซื้อข้าวสารจากตลาดหรือห้างร้านในปัจจุบัน เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่ากว่าจะมาเป็นข้าวสารที่เราได้ทานกันในทุกๆวันนี้ ต้องมีกระบวนการมากมาย เพราะฉะนั้นเด็กๆทุกคนจะต้องทานข้าวให้หมดจานในทุกๆวันนะคะ
หลังจากที่เรานะคะได้ไปชมนิทานสนุกๆแล้วนะคะ ตอนนี้ครูแพรก็อยู่ที่ท้องทุ่งนาอันเขียวขจีค่ะ เด็กๆสูดหายใจไปพร้อมกับครูแพรสิคะ อากาศสดชื่นมากๆเลยค่ะ แล้วต้นสีเขียวๆที่อยู่ข้างๆครูแพรแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าต้นข้าวค่ะเด็กๆ ท้องฟ้าวันนี้สดใสมากเลยนะคะ เหมาะกับต้นข้าวเขียวๆแบบนี้เลย เด็กๆลองดูสิคะ ต้นข้าวเนี่ยอยู่ในน้ำนั่นเองนะคะ เวลาเราจะปลูกข้าว เราก็จะปลูกในดินแบบนี้นะคะ เมล็ดข้าวนะคะก็จะมีลักษณะแบบนี้นั่นเอง โอ้โห แบบนี้เขาเรียกว่ารวงข้าวค่ะเด็กๆ รวงข้าวก็จะมีเมล็ดข้าวสารอยู่ข้างในนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆอยากจะไปรู้หรือยังคะว่าคุณต้นข้าวเนี่ย เขามีลักษณะเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้วนะคะ เราไปดูลักษณะของต้นข้าวพร้อมๆกับครูแพรกันเลยดีกว่าค่ะ
เรามาดูลักษณะของต้นข้าวกันนะคะ เด็กๆ ที่เด็กๆเห็นนะคะ มุมซ้ายมือนะคะ นั่นก็คือเมล็ดข้าวเปลือกนั่นเองนะคะ เด็กๆจะเห็นได้ว่าเมล็ดข้าวเปลือกนะคะ จะมีเปลือกด้านนอกที่เป็นสีน้ำตาล ชาวนาก็จะหว่านเมล็ดข้าวเปลือกนะคะ ลงไปบนดินนะคะ เด็กๆ แล้วก็รอระยะเวลาให้ ข้าวเปลือกเติบโตนะคะ ก็จะกลายเป็นต้นอ่อนสีเขียวๆนะคะ เด็กๆลองดูที่ใบของต้นข้าวสิคะ ลักษณะใบของต้นข้าวนะคะ จะเป็นใบยาวมากๆเลยนะคะ สีเขียวใบยาวเรียวนะคะ ต้นข้าวก็จะโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนกลายเป็นต้นข้าวที่มีสีเหลืองนะคะ เด็กๆเห็นไหมเอ่ย ต้นข้าวที่สีเหลืองก็จะพร้อมให้กับชาวนาเก็บเกี่ยวนะคะ นำมาขัดสีตำนะคะ กระเทาะเปลือกออกนะคะ จนกลายเป็นข้าวสารให้เราได้รับประทานค่ะ เด็กๆลองมาดูส่วนประกอบของต้นข้าวกันนะคะ ที่ลูกศรชี้นี้เด็กๆเห็นไหมเอ่ยที่เป็นสีเขียวๆนะคะ เขาเรียกว่าใบข้าวค่ะเด็กๆ ใบข้าวก็จะมีลักษณะยาวเรียวสูงนะคะ ส่วนต่อมานะคะ ที่เป็นรวงสีทองทองตามที่ลูกศรชี้นะคะ เขาเรียกว่ารวงข้าวค่ะเด็กๆ รวงข้าวนะคะ ก็จะมีเมล็ดข้าวนะคะ อยู่เต็มรวงเลยค่ะเด็กๆ ชาวนาก็จะเลือกเมล็ดข้าวหรือรวงข้าวที่มีสีเหลืองนะคะ แสดงว่าพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ ในเมล็ดข้าวสีเหลืองๆนี้นะคะ ก็จะมีข้าวสีขาวๆหรือเรียกว่าข้าวสารอยู่นั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆเด็กๆได้เห็นลักษณะของต้นข้าวไปแล้วใช่ไหมคะ ว่าต้นข้าวเนี่ยมีลักษณะใบที่ยาวเรียวใช่ไหมคะ แล้วก็รวงข้าวเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นรวงสีเหลืองทองนั่นเองนะคะ มีหลายรวงเลยนะคะ อยู่ในต้นข้าวนะคะ เห็นถึงความมหัศจรรย์ของต้นข้าวในการเจริญเติบโตจากเมล็ดข้าวเม็ดเดียวนะคะ กลายเป็นข้าวมาให้เด็กๆได้รับประทาน น่ามหัศจรรย์มากเลยนะคะ เด็กๆ เอาละค่ะเด็กๆ สาระน่ารู้นะคะ เกี่ยวกับข้าวยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เราไปพบกันในกิจกรรมต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันแล้วนะคะในกิจกรรมนี้นะคะ ก็คือกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราเรียนกันในหน่วยข้าว ครูแพรนะคะก็จะมาสอนเด็กๆวาดรูปต้นข้าวกันค่ะเด็กๆ จากวันนี้เด็กๆได้ดูเห็นลักษณะของต้นข้าวกันไปแล้วใช่ไหมคะ เราจะมาฝึกทดลองวาดรูปต้นข้าวกันด้วยตัวเองในวันนี้ค่ะอุปกรณ์นะคะที่สำคัญในการที่เราจะต้องใช้ในการระบายสีวาดภาพก็คือกระดาษ เอ สี่ นั่นเองค่ะ เด็กๆจะใช้กระดาษที่มีอยู่ที่บ้านนะคะ หรือจะเป็นกระดาษเหลือใช้จากที่บ้านก็ได้นะคะ เมื่อมีกระดาษแล้วก็จะต้องมีดินสอแล้วก็ยางลบ แล้วก็คือสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสีนั่นเองค่ะ เด็กๆจะใช้เป็นสีไม้หรือสีเทียนแล้วแต่ที่บ้านของเด็กๆมีได้เลยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ครูแพรจะมาสอนเด็กๆวาดรูปข้าวกัน เด็กๆเห็นไหมเอ่ย ครูแพรมีตัวอย่างรูปต้นข้าวมาด้วย มุมซ้ายมือเห็นไหมคะ วันนี้นะคะเราจะมาทดลองวาดต้นข้าวกันด้วยตัวเองค่ะ เริ่มจากเด็กๆวางกระดาษนะคะ เป็นแนวนอนแบบนี้เราจะไม่วางตั้งแบบนี้นะคะ เด็กๆ เราจะวางกระดาษเป็นแนวนอนแบบนี้ค่ะ อ่า เมื่อวางกระดาษแล้วเด็กๆนะคะ ใช้ดินสอ จับดินสอข้างที่ตัวเองถนัดนะคะ ลองทำเองนะคะ เด็กๆ เพราะตอนนี้เด็กๆอยู่อนุบาลสองแล้ว เด็กๆจะต้องฝึกทำเองได้แล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มขีดเส้นตรงหนึ่งเส้น ด้วยดินสอ ฟืบ อ่า ขีดแบบนี้เลยค่ะ เด็กๆเห็นไหมเอ่ย เมื่อได้เส้นตรงแล้วนะคะ ก็จะเป็นลำต้นของต้นข้าวนั่นเอง ต่อมาเราจะมาทำเมล็ดข้าวหรือรวงข้าวแบบนี้กันค่ะ ที่ครูแพรวงกลมเขาเรียกว่ารวงข้าวใช่ไหมคะ เราจะเริ่มจากการที่เราวาดวงรีค่ะ วงรีจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะเด็กๆ นี่ตัวอย่างแบบนี้จะไม่กลมนะคะ จะรีรีแบบนี้ เราก็จะวางวงรีไปที่เส้นตรงที่เราได้วาดเมื่อสักครู่แบบนี้ค่ะ เริ่มวาดตามครูแพรไปเลย ชึบ อ่า ได้ไหมเอ่ย ถ้ายังไม่ถูกใจ เด็กๆก็ลบก่อนนะคะ อ่า ลบลบลบ ครูแพรก็ยังทำไม่สวยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราลองมาเขียนใหม่นะคะ ชึบ อ่า ได้ไหมเอ่ย เมื่อได้แล้วเราก็ทำเพิ่มอีกค่ะ ชึบ นี่ ทำไปเรื่อยๆจนครบแต่ละเส้นเลยนะคะ ถ้าเด็กๆทำไม่ทันนะคะ เด็กๆก็หยุดวิดีโอก่อนนะ แล้วก็ค่อยๆทำตามคุณครูแพรค่ะ แบบนี้ ฟึบ ได้ไหมเอ่ย เมื่อเด็กๆได้แบบนี้ครบทุก ครบถึงเส้นตรงแล้วนะคะ เราก็จะมาทำอีกฝั่งหนึ่งเหมือนเดิมเลย ชื่อวงรีค่ะเด็กๆ อ่า ทำแบบนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ เป็นรวงข้าวนะคะ อ่า ชื่อ ถ้าไม่สวยเราก็ลบนะคะ ถ้าเด็กๆทำตามไม่ทัน เด็กๆก็หยุดวิดีโอของครูแพรก่อนได้นะคะ อ่า ถ้ายังไม่สวยก็ลบได้นะคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆได้รวงข้าวแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาเริ่มทำใบของต้นข้าวค่ะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาเริ่มขีดเส้นตรงนะคะเด็กๆ เริ่มจากการขีดเส้นตรงก่อนนะคะ ทำตามคุณครูแพรไปเลยค่ะ ง่ายๆแบบนี้เลย ได้ไหมคะ เมื่อได้เส้นตรงแล้วเราจะทำเป็นเส้นโค้งต่อจากเส้นตรงแบบนี้ค่ะ แหลมๆแบบนี้เลย ตามทันไหมคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆตามไม่ทันก็อย่าลืมกดหยุดวิดีโอก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำส่วนของใบเพิ่มอีกนิดนึงค่ะ ชึบ นี่ อ่า เสร็จแล้วก็ตกแต่งชึบ นิดนึงนะคะ ให้ เป็นก้าน เป็นใบของ รวงข้าวนั่นเองค่ะ ตกแต่งเลย แล้วเราก็เพิ่มลำต้นให้กับคุณรวงข้าวนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆก็จะได้เป็นรวงข้าวจากฝีมือของเราเองแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนที่เราจะต้องมาลงสีแล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆก็อาจจะใช้สีที่ตัวเองมีนะคะ จะเป็นสี ไม้หรือว่าสีเทียนก็ได้นะคะ รวงข้าวที่ใกล้จะเก็บเกี่ยวได้แล้วก็จะเป็นสีทองใช่ไหมคะเด็กๆ เราก็อาจจะใช้สีเหลืองก็ได้นะคะ เด็กๆก็ใช้สีเหลืองนะคะในการ ระบายนะคะ ระบายรวงข้าวได้เลยค่ะ อ่า เดี๋ยวครูแพรก็จะใช้สีเหลืองในการระบายรวงข้าวนะคะ อ่า สีเหลืองเลย ระบาย ตามใจชอบของเด็กๆได้เลย แต่ที่สำคัญนะคะ เด็กๆจะต้องฝึกการระบายของตัวเองไม่ให้มันออกนอกเส้นนะคะ ระบายเลย
ครูแพรก็จะระบาย ให้ หมดเลยนะคะ
ส่วนใบนะคะเราก็จะใช้เป็นสีเขียวนะคะเด็กๆใบของ ข้าวนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวแก่หรือสีเขียวอ่อนก็ได้ตามใจเด็กๆนะคะ อืม เด็กๆตั้งใจระบายก็จะไม่ออกนอกเส้นนะคะแบบนี้เลยชื่อ เด็กๆอาจจะทำเพิ่ม จากครูแพรก็ได้นะคะอาจจะไม่ได้ ทำแค่รวงเดียวนะคะอาจจะทำหลายๆรวงก็ได้นะคะเพื่อความสวยงามนะคะเด็กๆ แล้วแต่ ความถนัดของเด็กๆได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะต้นข้าวจากฝีมือของคุณครูและฝีมือของเด็กๆเองนะคะเด็กๆลองทำเองไม่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะจะได้ช่วยฝึกกล้ามเนื้อมือของเด็กๆด้วยไงคะจะสวยหรือไม่สวยก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะเราทำเองเราก็จะต้องภูมิใจในฝีมือของตัวเองนะคะแล้วอย่าลืมส่งรูปรวงข้าวต้นข้าวของตัวเองมาอวดคุณครูในกลุ่มไลน์กันด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆกับกิจกรรมศิลปะที่เด็กๆได้วาดภาพต้นข้าวกันไปอย่าลืมนะคะถ่ายรูปมาอวดคุณครูทุกท่านในไลน์กลุ่มของห้องตัวเองด้วยนะคะจังเลยค่ะเด็กๆหมดเวลาลงแล้วนะคะกับการเรียนรู้ในวันที่หนึ่งนะคะในหน่วยข้าวนั่นเองค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆจะเจอกับคุณครูท่านไหนต้องติดตามชมนะคะแล้วที่สำคัญเลยอย่าลืมนะคะกดลงไปข้างล่างใต้คลิปนะคะจะมีเกมสนุกๆและมีใบงานนะคะมาฝากเด็กๆเหมือนเดิมค่ะเอาละค่ะเด็กๆวันนี้ครูแพรต้องขอตัวลาเด็กๆคนเก่งไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในวันต่อๆไปค่ะ บ๊ายบาย